สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำกินง่ายสไตล์พี่ทิพย์นะคะ วันนี้ไม่ได้เปิดที่โต๊ะอาหารนะคะ มาเปิดในครัว วันนี้พี่ทิพย์จะพาทำเค้กนึ่งสูตรง่ายนะคะ ง่ายมากส่วนผสมแค่ 3 อย่าง รับรองว่านุ่มและอร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ แล้วกลับมาชิมกันค่ะ ค่ะนี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ น้อยมากๆค่ะวันนี้แค่ 3 อย่างไม่ใส่สารเสริมใด ๆนะคะ ส่วนนี้เป็นน้ำตาลทรายปกติแหละ แต่ว่าไม่ ชนิดไม่ขัดขาวนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้มน้ำ รอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทำขนมเสร็จเราได้นึ่งเลย พอตั้งน้ำเสร็จแล้วก็มาเตรียมพิมพ์นะคะ ทาน้ำมันพืชเล็กน้อย แล้ววางกระดาษรองอบไปเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายเลยค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้พี่ทิพย์จะใช้เครื่องตีไฟฟ้านะคะตะกร้อไฟฟ้า เราจะใช้สปีดสูงเลยนะตี ค่ะ ตีด้วยสปีดสูงครบ 3 นาทีนะคะ แล้วก็มาเก็บ ดูข้างในว่าน้ำตาลละลายดีหมดยังเนาะ จากนั้นตีต่ออีก 2 นาที พอเป็นครีมข้นแบบนี้เราก็ ตีด้วยสปีดต่ำอีก ค่ะ ตีด้วยความเร็วต่ำ 2 นาทีนะคะ ให้เขาเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ ไหล แบบนี้ ไหลเป็นริบบิ้นแบบนี้เป็นรอยๆเนาะ จากนั้นก็ ทยอยร่อนแป้งลงไปสัก 3 ครั้งนะคะ แบ่งใส่สัก 3 ครั้ง แล้วค่อยๆตะล่อมเขาแบบนี้นะคะ ตะล่อมให้เบามือที่สุดเลย จากนั้นร่อนไปครั้งที่สอง จากนั้นก็ใช้ปลายเก็บ ความเรียบร้อยของแป้งเขาหน่อยนะคะ ข้างล่าง ขึ้นข้างบน ให้เนื้อเขาได้แบบนี้นะคะ ฟึบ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  ค่ะ แล้วก็นำพิมพ์มาเลย มาเทเนื้อเค้กลงไปเลยนะคะ วันนี้พี่ทิพย์ใช้พิมพ์2 ปอนด์นะคะ กระแทกให้ฟองใหญ่ๆออกนะคะ จากนั้นเราก็นำมาวาง ในซึ้งวันนี้พี่ทิพย์จะใช้ฟอยล์ปิดเขาหน่อยนะคะ ใช้ฟอยล์เก่านี่แหละ ปิดเขาไม่ให้น้ำหยดใส่หน้า ค่ะ แล้วเราก็นำไปนึ่งบนน้ำเดือดเลยนะคะ นี้เราก็มาวางได้เลยนะคะ ปิดฝาเลย นึ่งด้วยไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ สุกแล้วเดี๋ยวพี่ทิพย์ยกออกเลย ใช้ถุงมือนะคะ เพราะว่า มีน้ำอยู่บนนี้เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ปิดไว้น้ำก็หยดใส่ แล้วก็มาวางบนตะแกรง แล้วเราก็เอาออกนะคะ จากนั้นเราก็คว่ำไว้ก่อนนะคะ คว่ำไว้บนตะแกรงแบบนี้เลย จนให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวเราหลังจากเขาเย็นแล้วเราก็
ค่ะมาดูอีกทีเนาะ
นำเขาขึ้นมา เอามีดแซะๆข้างๆ ว้าวเลย พี่ทิพย์ใช้มีดเลื่อยเนาะก็เลย ไปโดนเนื้อขนมนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ โอ้ยเขานุ่มมากๆเราไปตัดกันเลยนะคะสวยงามมากๆค่ะ
เดี๋ยวเลยอ่ะ
นุ่มสุดๆเลยบอกเลย มาแล้วค่ะโอ้โห นุ่มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะตัดกันดูนะคะ พี่ทิพย์ใช้มีดธรรมดาตัดเนาะ
แล้วก็ถูไปถูมาแบบนี้นะคะ
นุ่มมากๆเลยอ่ะ โอ้โหสวยงามมากๆเลยค่ะ นุ่มๆ คนดู เนื้อเขานุ่มโหนี่ กดลงนี่ยุบยุบเลยเด้งๆเลยค่ะและแล้วก็มาถึงเวลาชิมนะคะทุกคนนุ่มมากๆเลย เนี่ย นุ่มสูตรนิ่มขนาดไหนเนี่ย
ว่าเขานึ่งนะคะ
โอ้ยนุ่มนุ่มมากๆเลยนะคะ นี่ โอ้โหนุ่มมากๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนุ่มมากๆเลยนะคะ นุ่มมากเลยง่ายด้วยส่วนผสมน้อยแต่ว่าทุกคนต้องมีเครื่องตีไฟฟ้านะคะแบบพี่ทิพย์อ่ะอันนึง100 กว่าบาทเองเนาะพี่ทิพย์ซื้อมา100 กว่าหรือ200ไม่แน่ใจนะคะ ลองดูนะคะเดี๋ยววันนี้พี่ทิพย์จะชิมให้ดู แต่ ความนุ่มของเขาเนี่ยโห นุ่มโดนใจมากๆเลย ส่วนผสม3อย่าง วันนี้จะกินกับนมเปรี้ยวนะคะ ขอกินนมเปรี้ยวก่อน ไม่มีสารเสริมใดๆ อร่อย อร่อย นุ่ม ทำออกมาแบบ รสชาติไม่แพ้เตาอบเลยเนาะ สวยแล้วก็ อร่อย อร่อยมาก กินเยอะ ตั้งแต่มาทำ YouTube พี่ทิพย์น้ำหนักขึ้น 6 โล 7 โลแล้วมั้ง แต่เวลา เราคิดว่าง่ายแล้วเราก็คนคนคนอย่างนั้นไม่ได้นะคะ เราต้องค่อยๆตะล่อมแป้งเขานะคะ ค่อยๆตะล่อม ถ้าเกิดคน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 อย่างเงี้ยเดี๋ยว ที่เราตีไว้ไข่เขาจะยุบ แล้วเนื้อก็จะเป็นไตไม่ฟูไม่นุ่มแบบนี้นะคะ พี่ทิพย์ นึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงขนมไข่สมัยเด็กๆอ่ะ รสชาติแบบนี้เลย ค่ะอร่อยมากเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่สารเสริมมีแค่3อย่างเลย3อย่างจริงๆเลยวันนี้ไม่ได้เพิ่มอะไรเลย มีแค่ไข่แป้งแล้วก็น้ำตาลนะคะวัตถุดิบในบ้านน่าจะมีอยู่แล้วนะใครที่ทำขนมก็ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ง่าย และไม่ใช้เตาอบนะคะก่อนจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทำกินง่ายสไตล์พี่ทิพย์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ